เริ่มวันนี้วันแรกใช้สิทธิ์ซื้ออาหารและเครื่องดื่มจากร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ผ่านผู้ให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์ม โดยใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังค่ะ ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม โดยสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 นี้นะคะ และยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้ก็ลงทะเบียนได้เลยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกวันจนกว่าจะครบ 28 ล้านสิทธิ์ ผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งขณะนี้ผู้ที่ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน 26 กว่าล้านราย และยังจะมีจำนวนผู้ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์อีกจำนวนกว่า 1 ล้านราย ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ